สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนประถมของนอร์เวย์นะคะ พอดีแฟนมารับจ็อบเป็นกรรมการ <laughs> นะคะ เป่านกหวีดให้กับเด็กๆ วัย สิบสาม ขวบ วันนี้เขาเตะบอลเนาะ ตอนนี้พัดอยู่ข้างๆสนาม อยู่ข้างๆสนามบาสเกตบอล เด็กๆนะคะ มีสนามให้ออกกำลังกายหลายแบบเนาะ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ อาคารโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นเด็กๆเขาซ้อม เขากำลังจะลงสนามค่ะเพื่อนๆ ทีมสีเหลืองนะคะ แล้วก็ทีมสีขาว แฟนเป็นกรรมการเป่านกหวีดให้เด็กๆ วัย สิบสาม ขวบค่ะ สนามก็จะเล็กหน่อยเนาะ สนามก็จะเล็กหน่อย แฟนมารับจ็อบค่ะ นั่งเป็นเพื่อน นั่งรถเป็นเพื่อนแฟนมา <laughs> แล้วก็ แต่พรุ่งนี้มีแข่งอีกก็คงไม่ได้มาค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ที่นี่นะคะ อีกที่หนึ่ง แต่ขับรถระยะทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าเหมือนกัน เขาสนับสนุนให้เด็กออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ คุณสามีใส่เสื้อ <laughs> เขียวดำนะคะกรรมการ ตอนนี้ที่นอร์เวย์เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ ก็คือ Summer Season นะคะ อ่า คุณสามีเตรียมพร้อมค่ะ เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย กรรมการพร้อมลงสนามนะคะเพื่อนๆ
Really? One and a half?
สนามฟุตบอลของโรงเรียนนะคะ
อือฮึ
เตรียมจะลงแข่งนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ทีมสีขาว
ท้องฟ้าเป็นสีฟ้านะคะ
สีเขียวค่ะ กับทีมสีเหลือง
สนาม
กำลังฝึกซ้อมนะ
สำหรับนักเตะนะคะ ลงแข่ง
เด็กๆจะแข่งใช้เวลาเล่น
สีเขียวนะคะสดชื่นมากเลยค่ะ
แข่งกันประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆโค้ชจะเป็นเสื้อสีดำนะคะ
ธรรมชาติสวยๆที่นอร์เวย์นะคะ
กางเกงสีดำ
คุณสามีเปลี่ยนชุดเป็นสีดำค่ะนะคะ ลงแข่งแล้วนะคะ พัดดูได้อยู่นะคะ เซตแรกก็จะคือสีเหลืองนำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม